สวัสดีค่ะป้าอ้วนบ้านๆจ้ะมา กินส้มตำผัดกะเพราหอยแครง มีแจวนำเด้อค่ะมีแจว มาผักเป็นสวนจ้ะ มาจ้ามา มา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  ผัดกะเพราหอยแครงก่อน ข้าวเหนียว โอ้แซ่บ น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ตำปั่นกินหลายคน มะเขือกลืนกรอบ แซ่บๆ ผักเม็ก อยู่กรุงเทพได้กินผักเม็กเด้อ <laughs> กินข้าวอยู่ในครัวกับในครัวกับหกหก แซ่บๆพี่น้อง ผักพาย